สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องใหม่นะคะ แม่กำลังจะเข้ามาพ่อได้โปรดรับมันด้วย เราเพิ่งจะได้มาอ่านมังงะเป็นครั้งแรก ถ้าอ่านผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปรับชมกันได้เลย เธอชื่อว่าคิคิ ราชินีที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในวงการบันเทิง เขาชื่อว่าจี้จิงหยาง นักธุรกิจอัจฉริยะเป็นผู้ชายเย็นชาและผู้คนเรียกเขาว่าหนุ่มโสดรวยล้นฟ้า ดูเหมือนพวกเขาจะไม่รู้จักเรื่องกันและกันเลย แต่จริงๆแล้วพวกเขารู้จักกันมาเมื่อ7 ปีแล้ว เกิดมีอุบัติเหตุกับพวกเขา ช่วยให้พวกเขากลายเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ฟ้าก็กลั่นแกล้งเธอ ให้เธอลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไปทั้งหมด เขาหายไปจากความทรงจำของฉันโดยสิ้นเชิงเมื่อ7 ปีก่อน แต่กับแฝดจดไม่ซนกลับมาทุกวัน นายมันบ้า ไอ้คนไร้หัวใจ เฮ้ย เพื่อตามหาพ่อของพวกเขา ทั้งคู่ได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาเขา ระบุเป็นผู้ชายคนนี้ ป๊าป๋า ในที่สุดหนูก็ได้เจอคุณ เป็นความรับผิดชอบของคุณที่ปล่อยให้เด็กเหล่านี้มาที่บริษัทของฉัน จุดประสงค์ของคุณคืออะไร ถ้าฉันจำไม่ผิด คุณทำงานภายใต้บริษัทหลินโม่เฉียงใช่ไหม มันดูเหมือนว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แล้วยังไงต่อ เหลือเชื่อความจริงถูกเปิดเผย ฉันตามหาเขามา7 ปีแล้ว และตอนนี้เขามาอยู่ต่อหน้าฉัน แม่ของพวกเธอเหมือนกับแฟนของฉันที่ฉันตามหามา7 ปี ถ้าเป็นเช่นนั้น มันคงจะดีกว่าถ้าฉันไปหาเธอและทำให้เธอกลับมารักฉัน แต่เธอบอกว่ามีใครสักคนที่มีความสามารถทำให้เธอให้ความสนใจแก่เขาคนนั้นจะมาเป็นของเธอ ฉันจะซื่อสัตย์กับแค่เธอเท่านั้นและตลอดไป แต่อย่างไรก็ตาม CEO ของเรายังคงใช้เวลาและความรักมามากเพื่อให้ภรรยาของเขากลับคืนมา ฉันหวังว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะ ลาก่อน ฉันไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ 1 สิงหาคมเราจะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยป๊าป๊าเพื่อให้เขาจีบมาม่าของเรา เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเพิ่งจะมาพากย์มังงะเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะมีติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะอ้อหนูลืมบอกไปนะคะว่าตอนนี้เป็นตอนที่0ให้เข้าใจในเนื้อหา ถ้าอย่างนั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย